เว้นกำใดบางก่อนที่น้องได้ทำเขอรับกันในชาตินี้ที่ทำพี่ไว้แค่ได้พบเพื่อลาแค่ได้มารับอุ่นไอจากกายพี่ก็ซึ่งใจทุกน,น้องต้องลาภ่ากาซา นาให้พี่หอมไว้ได้ทำอย่างที่ตั้งใจเลือกไปสู่แดนพระธรรมอยู่ที่ไหนพี่จงอาโหสิกรรมให้กันบุญที่พี่ทำจะนำน้องไปเว้นกรรมใดปางก่อนที่น,น้อง